สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่เจ้า Caterpillar 313D2 GC ครับนะ แกะกล่อง หรือว่าไม้ถอดด้ามครับนะ สดสดร้อนร้อนซิงซิง 11 ชั่วโมงครับ แกะมาเมื่อเช้าครับนะครับ พาพี่น้องมาดูใกล้ๆครับนะ แม่รถใหม่อะไรก็สวยครับนะ เห็นว่าดาวมา400,000ครับนี่วาง400,000มี2คันครับนะ ทีมงานมงคลฟาร์มครับนะ ใครสนใจติดต่อได้ครับนะแถวแถวพนมรุ้งครับนะ มีงานใดก็บอกได้ครับนะ เจ้าเฟอร์คนเก่าครับนะคนเดิม โอ้เปรี้ยเลย อย่างเต็มครับนะ อย่างนี้พี่น้องใช้ไปเหอะนะครับนะ5 ปีสบายๆครับช่วงล่างนะ ดีไม่ดีนะ7-8 ปีครับนะ 3.4 ล้านครับนะศูนย์ดอกเบี้ย ดาวมีเงินก็ดาวมัน200,000 300,000 400,000นะลองไปคุยเอาครับนะ PM อยู่ที่ 4,000 ชั่วโมง เจ้า Caterpillar 313D2 GC ครับนะ แกะมาเมื่อเช้าสดๆร้อนๆองกียังเหลืองอารามอยู่ครับนะ ส่วนสรรพคุณของเขาหรือว่าสเปคครับนะ น้ำหนักก็อยู่ที่ 13 ตันครึ่งครับตีไปเลยนะครับ ใช้เครื่องยนต์ Cat 4.4 ครับนะ 4 สูบเทอร์โบ 100 แรงม้าครับนะ ปุงกีอยู่ที่ 0.65 ลูกบาศก์เมตรครับนะ บูมาไม่ได้เสริมแผ่นเหล็กพิเศษกระบอกสีดำครับนะไม่มีกล้องหลังไม่มีตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ครับนะ roller 6 ตัว carrier 1 ตัวครับใบแท็ก 70 เซน 320 DGC ครับ GC ก็น่าจะ เป็นผู้รับเหมาทั่วไปครับนะ General Construction นะครับโอ้ประมาณนี้ครับนะ <laughs> จำผิดหรือเปล่าครับ Generation นะ General Construction นะครับประมาณนี้ครับนะ <laughs> ซึ่งแปลว่าผู้รับเหมาทั่วไปครับเหมาะสำหรับงานผู้รับเหมาทั่วไปครับนะ โอ้นี่ครับงานขึ้นถนนไม่น้องนะ ขึ้นถนนชั่วโมงละ 1,500 ครับนะ ไม่เยอะครับน่าจะประมาณ10 ชั่วโมง นะครับก็ประมาณ 15,000 ครับนะ รุ่นนี้น้ำมันไม่ค่อนข้างจะเชื้อเพลิงนี่ประมาณวันละ 2,000 ถึง 2,500 ครับนะเต็มสูบแล้วครับนะค่อนข้างจะประหยัดนะครับเป็นเครื่องยนต์ ตัวนี้ tier 2ครับนะรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับนะ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมหรือว่า tier 2ก็ถือว่ามาตรฐานอุตสาหกรรมโลกครับนะปัจจุบันมี tier 2 tier 3เนาะ นะครับ <laughs> นิ่งมากครับนะ ไม่มี แบบ เดินเครื่องเบามากครับนะเบาจริงๆครับนะ พี่น้องฟังเอานะ นิ่งกิ๊กเลย <laughs> เครื่องยนต์เล็กๆครับนะ ทำให้มีความประหยัดปั๊มก็ใช้ปั๊มแคทเทอร์พิล่าครับนะ งานโอ้ชั่วโมงละ 1,500 ครับนะ ก็ประมาณนี้ครับนะไม่ได้ว่าชั่วโมงไม่ได้ว่าเยอะครับนะ ประมาณบางทีก็ 5-6 ชั่วโมงเราก็ต้องคิดราคาสูงหน่อยแต่ว่าถ้าเป็น100 ชั่วโมงอย่างแถว จันทบุรีหรือว่าตราดนะครับตะวันออกก็ ชั่วโมงระดับ200ก็อยู่ประมาณ 1,400 1,500 ครับ แต่ว่าอาจจะหลายชั่วโมงครับนะ30 40 50หรือว่าเป็น100 ชั่วโมงครับนะ เดี๋ยวดูผลงานกันอีกครั้งหนึ่งครับนะ นี่ครับ ปั้นถนนครับนะ ผ่านทุ่งนามาเลย เพื่อจะมาทำ ตรงนี้เพื่อให้รถเกี่ยวมาจะอยู่ไหมเนาะถนนขนาดนี้ ขุดลึกก็ไม่ได้ครับนะ ขุดลึกก็ไม่ได้ เดี๋ยวจะเป็นหลุมเป็นบ่อ ไม่ <laughs> สวยมากครับนะ วันป้ายแดงนะพี่น้องเนาะรถป้ายแดงก็สวยอยู่แล้วครับนะ แต่อาจจะมีฝุ่นหน่อยนะครับ โอ้ชุดแพรก็ โอ้สวยดีครับสวย ถือว่ารอเราเอาการทีเดียว บุงกีนั้นแข็งแกร่งมากครับนะบุงกีเจ้าแคทนะครับนะ ออกแบบได้ดีแล้วก็แข็งแกร่งครับนะ ก็ จริงๆผมก็พูดสรรพคุณเขานะครับนะพูดคุณสมบัติที่ดีของรถขุดเวลาเรารีวิวนะครับนะ แต่แคทเทอร์พิล่าเนี่ยผมรีวิวให้ เกือบทุกรุ่นว่าได้ครับ นะครับ แต่ก็ ยังไงล่ะ ก็ทำให้พี่น้องได้ดูครับนะส่วนท่านจะตัดสินใจซื้อค่ายไหนก็แล้วแต่ครับหรือว่าต้องการทำธุรกิจ เกี่ยวกับธุรกิจดินก็สอบถามได้ครับนะสอบถามได้นะครับ บางท่านก็ถามว่าแคทอะไรแพงไหม <laughs> ก็ พอๆกันนะทุกวันนี้ครับนะไม่ว่าค่ายไหน เพราะว่าโลกมันทันกันนะครับ ทุกวันนี้ครับนะทันกันหมดแล้วครับนะ ก็ว่ากันไปเนาะ นี่ก็ ทำไมถึงทีมงานมงคลฟาร์มทำไมถึงใช้รถใหม่ครับนะ เดี๋ยวจะบอกพี่น้องครับนะเขาจะไม่เล่นรถขุดเก่าครับนะ เพราะว่าเขาขี้เกียจซ่อมครับ นะครับเหตุผลที่เขาซื้อรถใหม่ครับนะ จริงเขาดาวหรือว่าผ่อนนะครับก็เขา เขาก็ต้องผ่อนนะไม่ต้องผ่อนนะครับนะผ่อนเอาครับนะ รถขุดใหม่ไม่ต้องซ่อมครับนะมีประกันครับประกัน 4,000 ชั่วโมงคันนี้ครับนะ ก็ประมาณ2 ปีครับนะ งั้น2 ปีก็สามารถทำเงินได้เยอะเหมือนกันครับนะ ถ้างานเข้ามาเยอะนะ <laughs> ถ้ามีงานเยอะนะครับแต่สำหรับมงคลฟาร์มนะงานเยอะแล้วครับนะมี2คันนั้นแล้วก็มี103-8โคมัสุครับนะคันแรก แล้วก็แคทเทอร์พิล่า 313D2 GC คันนั้นเกือบ10,000 ชั่วโมงแล้วครับนะแล้วก็ถอยคันนี้มาอีกเป็น3คันครับนะมีรถเกี่ยวอยู่ประมาณ 7-8 คันครับนะ ถือว่าสุดยอดครับนะ รถใหม่ไม่ต้องซ่อมครับแต่ส่งงวดนะครับ แต่รถเก่าไม่ต้องส่งงวดแต่ว่าผ่อนครับนะ เฮ้ย ไม่ต้องส่งงวดแต่ว่าต้องซ่อมครับนะ อันก็ให้ไปตัดสินใจเอาครับ นะครับบางทีรถขุดมันก็มีอายุการใช้งานครับนะใช้งานไปสัก10 ปีนะ10 ปีก็ถือว่าคุ้มในคันนี้ครับนะใช้ได้แน่ครับ10 ปีครับอาจจะมี สายแตกหรือว่าเปลี่ยนช่วงล่างอะไรบ้างครับนะหลังจาก5 ปีครับนะเป็นธรรมดาครับนะ แต่ว่าถามว่าซื้อมา3,400,000เนาะ ถ้าทำเงินได้ปีละล้านก็โอเคครับนะมันก็น่าลงทุนครับนะปีละล้าน10 ปีก็คือ10 ล้านนะครับ มันอาจจะได้เยอะกว่านั้นหรืออาจจะได้น้อยกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณที่จะ ขยันหรือว่าหางานได้ครับนะครับ ส่วนรถใหม่นี้ใช้ไปเหอะพี่น้องนะ เครื่องยนต์นี่10 ปีครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวถูกต้องทุกๆ500 ชั่วโมงครับนะ ตัวเดินทุกๆ1,000 ชั่วโมงนี่ครับนะเปลี่ยนถ่าย อัจจระบีทุกเช้าเย็นครับนะเช้าเที่ยงเช้าเที่ยงเย็นก็ได้ครับแล้วแต่ครับนะ โบะสวิงทุกๆ1,000 ชั่วโมงเปลี่ยนครับนะเป่ากรองทุกวันนะฝุ่นอย่างเงี้ยวันเว้นวันนะครับนะ เปลี่ยนถ่ายมันเครื่องทุกๆ500 ชั่วโมงอายุการใช้งานก็ยาวครับนะครับ คนห้องเก๋งก็อาจจะถอดรองเท้าทำงานครับนะ เอามาเคาะมันจะมีฟิลเตอร์ฝุ่นครับอัจจระบี ก็อยู่ได้นานครับนะ เป็น10 ปีครับส่วนถ้าเดินเยอะก็โซ่ก็มีปัญหาบ้างครับนะโซ่ก็ไม่แพงครับนะข้างละ แพ็คคู่ก็ประมาณ 40,000 กว่าบาทครับนะก็ใช้ไปเหอะ 3-4 ปีอ่ะ พูดไปพูดมาหิวน้ำพี่น้องเอ้ย ไปหาน้ำดื่มก่อนครับคอแห้งแล้วนะ เดี๋ยวจะตามคันนี้เรื่อยๆครับนะ ถือว่าสุดจัดอ่ะ ดูผลงานเขาอีกครั้งหนึ่งครับนะปั้นถนน ยาวเลย นู่นไปถึงนู่นครับนะ ถือว่า <laughs> เร็วกันนะ โอ้ใบแท็ก70 เซนนี่ ดูรับน้ำหนักแล้วก็ balance ดีมากครับนะ roller ใหญ่ครับ roller ใหญ่นะ6 ตัวนี่ วิดีโอชุดนี้เอาแค่10 นาทีครับ คอแห้งครับ สนใจก็ดูได้ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์นะครับ หรือว่าอยากดูรถรุ่นไหนก็ ดูได้ครับนะ สอบถามได้ เดี๋ยวจะสรรหามาให้ดูครับนะ ปัจจุบันก็อาจจะออกนอกจังหวัดยากครับ ตอนนี้ผมก็รีวิวอยู่แถวจังหวัดบุรีรัมย์ครับนะ หรือว่าค่ายไหนสนใจครับนะ <coughs> ก็ติดต่อมาได้ครับ เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ครับ สไตล์บ้านๆสไตล์ลูกทุ่งแบบชาติ เจริญทรัพย์ครับนะ จัดหนักจัดเต็มอยู่ครับนะ ไม่มีกักพี่น้องปล่อยออกมาหมดครับเต็มสูบครับนะ ดูได้ที่ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck ครับนะ เพจเข้าไปดูเลยครับนะ หรือว่าเบอร์โทรไลน์ก็ 0982723752 ครับนะ ปรึกษาได้ครับเรื่องธุรกิจดินหรือว่าเรื่องทำมาหากินครับ ตอบได้ตอบครับตอบไม่ได้ก็จะตอบครับนะอ้าว ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ